ตอนนี้คุณยายบัวลอยกับพ่อควานกำลังเดินทางกลับบ้านน้ำเสร็จแล้วนะคะ
กลับบ้านแล้วก็
กลับบ้าน <laughs> สวัสดีค่ะ
พ่อควาน
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้ก็พาคุณยายบัวลอยมาทักทายแม่แม่ FC นะคะ ตอนนี้พ่อควานกับคุณยายก็กำลังอาบน้ำนะคะ แม่แม่ FC ขา พาแม่แม่ FC มาทักทายคุณยายบัวลอยนะคะ <laughs> ดูคุณยายแบบเล่นน้ำแบบสนุกสนานมากเลยนะคะ <laughs> คุณยายแบบโอ้โห18นะคะ เวลาเล่นน้ำ <laughs> พาแม่แม่ FC มาดูคุณยายนะคะ คุณยายบัวลอยหายไปไหน คุณยายสบายดีไหมเอ่ย คุณยายสบายดีนะคะแต่ตอนนี้อาบน้ำแบบโอ้โห ไม่ใช่52นะคะ 25นะคะ อายุ25นะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> โอ้ ดูสิคะ เอาหัว ลงแล้วก็เอาตูดพุ่งขึ้นนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ดูคุณยายเล่นนะคะ โอ้โห เหมือนอ่างอาบน้ำ <laughs> เหมือนอ่างอาบน้ำส่วนตัวคุณยายบัวลอยนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้โห ตอนนี้คุณยายบัวลอยกับพ่อควานก็กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานก่อนกลับบ้านนะคะ อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวสะอาดสะอ้านก่อนกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ พอแล้วมั้งคะคุณยายค่ำแล้วกลับบ้านนะคะ อันนี้คุณยายก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
กลับบ้านแล้วก็
กลับบ้าน <laughs> พ่อควานเหนื่อยแล้วนะคะ ดูนะคะ ไม่ใช่52นะคะแม่แม่ FC ค่ะ25นะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ พาคุณยายบัวลอยมาทักทายแม่แม่ FC ให้หายคิดถึงนะคะ ดู เอาค่ะ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านนะ
ยายกลับบ้านยาย
พ่อควานหมดแรงแล้วนะคะคุณยายแบบเล่นแบบโอ้โห
จ้ากลับบ้านแล้ว
ไม่ใช่52นะคะ25นะคะแม่ๆค่ะ อันนี้
กลับบ้านแล้วจ้า
กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านแล้วจ้า
ดู
ค่ำแล้ว
ค่ำแล้วนะคะแม่ๆค่ะ
ค่ำแล้วจ้า
กลับบ้านแล้วนะคะ
บ้านแล้วจ้า
คุณยายบัวลอยกับพ่อควานกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะแม่ๆค่ะ
กลับบ้านแล้วจ้าค่ำแล้วค่ะ
นะ พ่อควานก็เหนื่อยนะคะนอน กลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ดู
จ้าเลยยาย
คุณยายอาบน้ำเสร็จกลับบ้านแล้วนะคะ ดูดิคะโอ้โห25นะคะคนอายุ25นะคะ ตอนนี้คุณยายบัวลอยกับพ่อควานกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะแม่ๆค่ะคุณยายบัวลอยได้อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวสะอาดสะอ้านก่อนกลับบ้านไปทานหญ้าตัดสดๆใหม่ๆที่พ่อควานกับแม่ควานตัดเตรียมไว้ให้นะคะ ตอนนี้คุณยายบัวลอยกับพ่อควานก็เดินเข้ามาในถนนในหมู่บ้านแล้วนะคะ ถ้าแม่แม่ FC นะคะคิดถึงคุณยายบัวลอยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube ให้คุณยายบัวลอย คนสวยด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ